สวัสดีค่ะนักเรียนนักเรียนค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ความปลอดภัยในการใช้งานโซเชียลมีเดียนะคะ ไหนใครเคยใช้โทรศัพท์มือถือบ้างคะ
หนูใช้ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียน และทบทวนบทเรียนที่ครูสอนด้วยค่ะ
หนูค่ะ หนูค่ะ หนูใช้ในการดูคลิป ปลูกผัก และการทำอาหารค่ะ
เห็นไหมคะ การใช้โทรศัพท์มือถือน่ะมีทั้งประโยชน์และโทษ มีประโยชน์ก็คือเราสามารถค้นคว้าหาความรู้ต่างๆได้เยอะแยะ แต่มันก็มีโทษมากมายนะคะ ขอยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเราซื้อของออนไลน์ เราต้องดูให้ดีนะคะว่าเพจที่เราซื้อนั่นน่ะ มันน่าเชื่อถือได้ไหม มีรีวิวแบบไหน ดีหรือไม่ดี ไม่ใช่เห็นว่าของถูกแล้วก็รีบซื้อแบบนี้ทำให้เราเสียผลประโยชน์นะคะ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเสียใจที่ได้ของไม่มีคุณภาพนะคะ ดังและอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้โทรศัพท์ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยต้องใช้ให้ถูกเวลาด้วย ไม่ใช่เอามาเล่นในห้องเรียน ออยออยทำอะไรคะ
คุยกับสายอยู่ครับครู
มันใช่เวลาไหมคะเนี่ย เพื่อนๆ ออยทำถูกไหมคะ
ไม่ครับ
คุณครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เองว่าใช้ให้ถูกเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณครูขออนุญาตทำโทษออย ออยจะยอมรับไหมคะ หลังรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จไปถอนหญ้าหน้าห้องน้ำให้สะอาดแล้วคุณครูจะมาตรวจเข้าใจไหมคะ ทีหลังไม่เล่นแบบนี้นะครับ
ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่โดนลงโทษวันนี้ วันหน้า แกก็โดนลงโทษเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเราช่วย
นี่พวกเธอ ฉันสั่งซื้อของทางออนไลน์มาด้วยแหละ
โห ข้างในมันคืออะไรอะ ฉันอยากรู้อะ
อ๋อ มันคือ ไอโฟน สิบแปด ไง รุ่นใหม่ล่าสุด ราคาถูกๆเลยนะแก อ้าว
อ้าว
ไอโฟนอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ โอ้
เรา อ้าว มันคือรีโมทนี่นา แกถูกหลอกแล้วแหละ วันก่อนแกก็ถูกโดนหลอกซื้อครีมมาทาจนหน้าแดงยังไม่หายเลย เออ นี่ที่หน้าฉันยังมีรอยอยู่ ภัยจากโซเชียลนี่มันอันตรายจริงๆเลย
เห็นไหมพวกเธอ เมื่อวานคุณครูยาเขาก็สอน แกไม่สนใจเอง
ออยออยพวกเธอจะไปไหนกันอะ
ก็ไปหาสาวที่แชทนัดไว้เมื่อวานไงโว้ย
ระวังถูกหลอกนะจ๊ะ ไอ้คนหล่อ
ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่โดนทิ้งวันนี้ วันหน้าแกก็โดนทิ้งเหมือนเดิม เอ้ย ข้าถูกหลอกว่าจะเที่ยวไว้